สวัสดีครับ เพื่อนๆผู้รักประชาธิปไตยและห่วงใยบ้านเมืองครับผมยืนอยู่ที่เมืองพริม เป็นเมืองชายแดน ระหว่างรัฐเนวาดาขอโทษเนวาดากับแคลิฟอร์เนีย คำว่าเมืองชายแดนนี่มันชายจริงๆนะครับ ข้างหลังผมที่เห็นป้ายอยู่นั้น เป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่า มาถึง เนวาดาแล้ว นี่เป็นเมืองห่างจากลาสเวกัสประมาณ30 ไมล์ครับ ชิดชายแดนเลย ที่ผมต้องเน้นคำว่าชิดชายแดนเลยคือ ลักษณะทางยุทธศาสตร์ธุรกิจ การพนัน ในเนวาดานั้น เขาตั้ง อยู่ที่ ชายแดนจริงๆ ประเภท แค่ก้าวข้ามถนน ก็เป็นคนละกฎหมายแล้ว ดังนั้นแคลิฟอร์เนีย ห้ามตั้ง คาสิโน หลักการนะครับ แต่ว่าในเนวาดาตั้งได้หมด จากลาสเวกัสมาเมืองพิมพ์นี้30 ไมล์ ถ้าพูดกันจริงๆแล้ว คนจากแคลิฟอร์เนีย จะเข้าไปเล่นการพนันในลาสเวกัสก็สะดวก แต่ลักษณะของ ทุนการพนันนี้ เขาก็มา ตั้งคาสิโนให้ถึงชายแดน ของแคลิฟอร์เนียเลยครับ ที่ผมพูดตรงนี้เพื่อให้ท่านเห็นว่าการจัดการปัญหา ระหว่างรัฐ บางทีเรานึกไม่ออก ประเทศไทยกับเขมร ประเทศไทยกับลาว ประเทศไทย กับ พม่า ดังนั้นประเทศไทย ถูกล้อมโดย บ่อนคาสิโนว่ากันจริงๆแล้วก็เป็นของคนไทยนี่แหละครับที่ไปลงทุนแต่เนื่องจากประเทศไทยไม่ยอมให้เปิดบ่อนคาสิโน แต่ประเทศเพื่อนบ้านต้องการเงิน ประเทศไทยจึงเป็นแหล่งน้ำเลี้ยง ของบ่อนคาสิโนรอบๆประเทศไทย แต่เนื่องจากประเทศไทยกับลาวเป็นคนละรัฐเป็นคนละประเทศไทยกับเขมรเป็นคนละประเทศ ดังนั้น เมื่อเขาสูบน้ำเลี้ยงเขาก็ไปเลี้ยงประเทศเขา แต่แน่นอนครับ เนวาดากับแคลิฟอร์เนียแม้จะเป็นคนละรัฐแต่เขาอยู่ในประเทศเดียวกัน การเก็บภาษีแยกกันก็จริงครับแต่มี ภาษีที่เก็บโดย Federal คือเป็นประเทศใหญ่ไม่ว่าจะคาสิโน ใน เนวาดา หรือว่า ธุรกิจใน แคลิฟอร์เนีย เสียภาษีก็มีส่วนหนึ่งเข้ารัฐบาลกลาง แต่ของไทยนี่ไม่เข้าเลยนะครับ ลาวก็ไปลาวเลยพม่าไปพม่าเลยเขมรไปเขมรเลย ตรงนี้ ก็ทำให้ไทยเนี่ยเสียประโยชน์ในเรื่องนี้ เมืองที่ผมอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ท่านเห็นความเป็นชายแดนของมัน แค่ถนนคั่นเท่านั้นแหละครับ แต่เป็นสองกฎหมาย เดี๋ยวตามผมมาดูนะครับว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจเพื่อจะไปปรับ ความเข้าใจหรือปรับใช้ในประเทศไทย ท่านมองจากถนน หมายเลข15ที่ไกลสุดลูกหูลูกตานั้น แต่ละปีก็ขยายถนนกว้างขึ้น ด้วยงบประมาณ ของรัฐบาลกลาง เพราะเป็นถนน interstate คนแคลิฟอร์เนียแม้วันนี้ จะมีกฎหมายยกเว้นบางอย่างที่ตั้งบ่อนคาสิโนได้ แต่ว่า ความหนาแน่นหรือธุรกิจ entertain ยังไม่สู้กับเนวาดา คนแคลิฟอร์เนียยังเดินทางมาเที่ยว มาจ่ายสตังค์ ในฐานะน้ำเลี้ยงของรัฐข้างเคียง ให้แก่ เนวาดา ดังนั้นตรงนี้คือเมืองแรก ของรัฐเนวาดา คือเมืองพริม ท่านมองลึกเข้าไปจากชายแดน เส้นแบ่งเหมือนขีดเส้นเลยเนี่ยนะครับ จะมีบ่อนคาสิโนมากมายติดชายแดน ของแคลิฟอร์เนียที่เป็นต้นทาง ของเมืองลอสแอนเจลิส นี่ครับสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ คือเขตแดนของฝั่งเนวาดา ถนนนี้ คือถนนที่กั้นเขต สองรัฐครับ อาคารที่ท่านเห็น นั้นคือฝั่งแคลิฟอร์เนีย แล้วแน่นอนที่สุด ป้ายที่ท่านโชว์อยู่นั้น คือป้ายลอตโต้ครับ ป้ายลอตโต้ของ แคลิฟอร์เนีย รัฐเนวาดาไม่ยอมให้มีการขายลอตเตอรี่ ในรัฐเนวาดา ประชาชนจะซื้อ ลอตโต้ที่เรารู้จัก Powerball เป็นลอตโต้ที่ รางวัลที่หนึ่ง มีมูลค่าเป็นพันล้าน ก็จูงใจให้ ประชาชน อยากจะซื้อลอตโต้ แต่ในรัฐเนวาดาซึ่งเป็นรัฐการพนันแท้ๆแต่ว่าเขาไม่ได้ประโยชน์จากลอตโต้นั้น เขาจึงไม่ให้เล่น เพราะเขาถือว่า ฉันให้ เธอ เล่นการพนันสารพัดการพนันก็น่าจะพอเพียงแล้ว เมื่ออย่างนั้นทำยังไงครับ คนในเนวาดายังอยากจะซื้อลอตเตอรี่ ก็ให้มาซื้อซะที่นี่สิ ฝั่งแคลิฟอร์เนีย ก็มาตั้ง อาคารขายหวยครับ ที่ท่านเห็นอยู่นั้น และก็เพื่อให้เป็นที่สังเกต ชัดเจนนะครับ ตั้งป้ายไว้เลยลอตโต้ ผมจะพาท่านไปดู ธุรกิจสองฝั่งรัฐ ที่ต่างคนก็ต่าง ดูดน้ำเลี้ยงซึ่งกันและกัน แต่ดูท่าทาง ลอตโต้จะดูดน้ำเลี้ยง สู้คาสิโนของเนวาดาไม่ได้ละครับป้ายลอตโต้ ที่ชายแดน เมืองพิมพ์ เมืองพิมพ์จึงเป็น ชื่อที่มีเสน่ห์ที่ใครก็รู้จัก ทั้งคนแคลิฟอร์เนียและคนเนวาดา มีผู้คน จากรัฐเนวาดา ขับรถมาประมาณ1 ชั่วโมงครับจาก ลาสเวกัส เพื่อจะมาซื้อลอตโต้ที่นี่ ดังนั้นตรงนี้เป็นเมืองชายแดนจริงๆที่เหมือนกับเส้นด้าย ที่แบ่ง ความเจริญสองรัฐ แบ่งธุรกิจ ที่แตกต่างกัน เขียนป้ายไว้ชัดเจนครับ Lotto Store at Primm นะ เนี่ยครับ จะซื้อ Powerball Fantasy จะแทงเลขอะไร ก็ขีดกันในนี้ครับ ผมก็เล่นไม่เป็น ปากกามีไว้ให้ ก็กาเลขไปประมาณ 5 คู่ <laughs> มีเครื่องตรวจเลข ทันใจอยู่ตรงนี้ครับ ซื้อมาแล้วก็ ตรวจได้เลย ต้องเข้าคิวเลยนะครับ เพราะคนซื้อเยอะ แล้วยังมีหวยขูด สารพัดหวย ที่ขายไม่ได้ใน เนวาดา นี่ครับ หวยขูด
Lace. You know where stay, Lace? Lacey. Lace.
ลักษณะของเมืองพริม ตามที่ท่าน ได้เห็น จึงเป็นเมืองหน้าด่าน ของเนวาดา ที่รับนักท่องเที่ยว ที่ต้องการเล่นการพนันก็ไม่ต้องเดินทางไปไกล จากรัฐแคลิฟอร์เนีย หรือจากเมืองลอสแอนเจลิส เข้ามา ก็ไม่ต้อง วิ่งไปไกลถึงลาสเวกัส ก็จะมีบ่อนคาสิโนสารพัดแบบ รองรับอยู่ที่นี่
นี่กลับไปตรงไป
ท่านเห็นแล้วนะครับว่า สภาพของ รัฐ ในสหรัฐอเมริกาซึ่งเหมือนหนึ่งรัฐหนึ่งประเทศเนี่ย เขาก็มีกฎหมายที่แตกต่างกัน และเขาก็หาประโยชน์เพื่อจะหาภาษีหารายได้เข้ารัฐ ถ้าเราเปรียบเทียบ ประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน ก็คล้ายกันแต่ต่างกันที่อันนั้นเป็นรัฐเด็ดขาดเลยครับต่างคนคนละประเทศเลยภาษีไม่เกี่ยวกัน ใน ลักษณะ ของชายแดน ของประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน ว่ากันจริงๆแล้วมีลักษณะเหมือนอย่างนี้ครับ ไม่เชื่อท่านลองไปดูที่ บ้านผักกาด ที่ชายแดน ไทยกับเขมร แค่ข้ามคูน้ำไปเท่านั้นแหละครับก็จะมีบ่อนคาสิโนติดชายแดนเลยครับ จอดรถได้เลย จะมีการ ทำที่จอดรถแต่ปิดบังหน่อย นี่คือลักษณะ ที่เรา ไม่ยอมรับความเป็นจริงว่า วันนี้คนไทยไม่ต้องไปข้ามที่ชายแดนที่ด่านปอยเปตแล้วครับข้ามตรงไหนก็ได้ แล้วเขาก็จะมีบ่อนคาสิโนชิดชายแดนไทยเลยแล้วคนไทยก็ลงทุนทั้งสองฝั่ง แล้วก็ฝั่งไทยก็เป็นตลาด ต่อท่อมาจากเขมรก็ดูดน้ำเลี้ยงของไทยเข้าไปในบ่อนคาสิโนของเขมร ดังนั้นผมยกตัวอย่างเรื่องเมืองพริม ซึ่งเป็นเมืองชายแดนที่ใช้วิ ขีดเส้นได้เลยครับ มันติดกันเลยนะครับ ฝั่งพม่า ทางใต้เราก็มีชายแดนติดกับพม่าเยอะแยะพม่าก็ตั้งบ่อนสูบน้ำเลี้ยงจากประเทศไทย ดังนั้น พม่าก็ตั้งบ่อนอยู่ตามแนวชายแดนเพื่อจะสูบน้ำเลี้ยงจากประเทศไทย ผมนำเรื่องนี้มาให้ท่านดู ผมไม่ต้องตัดสิน ท่านวินิจฉัยกันเองว่าประเทศไทย เราควรจะบริหารอย่างไร เพื่อที่จะให้ได้ประโยชน์มากที่สุด จากสิ่งที่ เราไม่สามารถจะบังคับมนุษย์ได้ ในโลกสมัยใหม่นั้น แม้ว่าเราจะมีกฎหมายบังคับแต่ชายแดน ก็มีการ หาประโยชน์ระหว่างรัฐ ชนิดที่เรียกว่า กฎหมายบังคับไม่ได้ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในรายการท่องเที่ยวประชาธิปไตยไปกับสาวสอ Sunai ผมยืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าผมมาเล่นคาสิโนแต่ผมให้ท่านเห็นคาสิโนตามจุดต่างๆของเมืองพิมพ์ ลักษณะการลงทุน ของธุรกิจการท่องเที่ยวหรือการพนันที่จะดูดเงินจากนักท่องเที่ยว เอาละครับพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์นะครับ